ตัง ทาวากิยาคมัสเนวสุทารุณันตังเมตังบุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิโอเกต คมติหันตสุทารุณันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาตวันตังอิทธิปิสังกตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
กัตต
วานกาธมุทรังอิวะคาปินิยากินจายทุตวจนังชนกายมะเทสันเทนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
สัจจัง
วิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโลปิตมนังอติอันตภูตัง
ปัญ
ญาปฏิปัจจริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
นันโท
ปนันทมุจคังวิพุทธังมหิทธิงปุตเตนะเถระพุทธเขนะธมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
ทุกขาห
ทิติมุจเคนะสุทันตหัตถังธัมมังวิสุทธิชุติเมติภกาวิธานังญาณาคเตนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
ตาปิ
พุทธชยมังคลอัตตกาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโม
ขังสุขังอธิค
มยนโรสปัญโย ภาลโวจนิวาโต
จะสันตุ
ทิจักตัญยุตากาเลนะธัมมาสวนังเอตัมมังคลมุตตมังขันติจะโสวจัส
สตา
สมนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมัสสะกัจจาเห ตัมมังคลมุตตมัง
ตโพ
จะพรัมมจริยัญจาริยสัจจานทัสนังนิพพานสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุต
ตมังพุทธัสสะ
โลกธรรมเมหิจิตตังยาสนกรรมปฏิอโศกังวิรจังเขมังเอตัมมังคลมุตตมัง
เอตาทิ
สานิกันตวานสัพพันธมังปราชิตาสัพพันธโสทิงกา
ชันติตันเต
สังมังคลมุตตมันติ นังปุดานังระวังนาติสัมภวังวิราตจิตายติเกภวัส
สมิง
เตขีนพีชาวิรุณหิชันธานิพันติทีราย
ทา
ยังปฏิโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิทังเอเตนะสัจ
เจนะสุวั
ทิโห ตุนะเมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะ
สัม
ภาวะเยอปริมาณัง
พุท
ทังอโทจติริยัญจะสัมภาตังอเวรังอสปัตตังติทันจรังนิ
สิน
โนวาสยาโนวายาวตัสวิคตมิโทเอตังสติงอธิ
เจย
ธัมมเมตังวิหารังอิตมาหุติทิญญาโนปคัมม
สี
ลวาทาสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเททังนหิชาตุกา
ปเสยยัง
ปุณเรติติ ปมาโนพุทโธอัปปมาโน
ธัม
โมอัปปมาโนสังโฆปมานวันตานิสิริงสปานิอ
หิวิชิ
กาสตปฏิอุณนานาภิสรภูโมสิกากตาเมรักขากตาเมปริตาปฏิกมันตุภูตานิ
โสหังนะโมภะ
ภวะโตนะโมสัตตันนังสัมมาสัมพุทธานัง ยัญจะโพธังขีนาทินนาสังฆามิสุปฏิ
ทิตา
ทีกรัตต หิตายาสถานโสอุปกาปติโสยาติธัมโมจะยังนิทาสิโตเปตานะภูชาจกตาอุราลาปรัญจะภิกขุนมโนปทินนัง
ตุมเหหิ
ปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ สัพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะ
จตุรา
สีติสหัสธัมมขันธานุภาเวนะปิฎกันตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเต
โรคาสัพ
เพเตพยาสัพเพเต
อันต
รายาสัพเพเต
อุปัฏ
ทวาสัพเพเตทุนนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏ
โก
ธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภรวัฏโกวนวัฏ
โก
สุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโลกภยาเวลาโสกาสาตุจุปัต
ทวา
อเนกาอันตรายาปิวินาสันตุยเตชะสาชยสิทธิธนังราภังโส
ที
ภพยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุ
ที
จยาสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต เตอัตรธาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุกิตาโหทัสสะสัพ
เพหิยา
ติ โมวนุสัมปมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพ
สัง
ฆานุภาเวนะสตาโสติ ภวันตุเต เอตาปิพุทธยมัง
คลา
คาถาโยวาจโนตินาทิเนสรเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธานิ
จุปัน
ทวานิโมขังสุขังอธิกมัยยนโรสปัญโย เอตานิ คาลโวจนิวาโต
จะสันตุทิจักตัญยุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมังพันติจะโสวจัสสตาสมนานันจะทัสสนังนิ เลนะธัมมัสสะกัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพัมมจริยันจะอริยสัจจานทัสสนังนิพพานสัจจกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธรรมเมหิจิตตังยาสนกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกันตวานสัพพัทธมะปราชิกาสัพพัทธโสทิงทัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ
เอาที่ถูกที่นี่เอตาติ
สานิกาตวานสัพพัทธมะปราชิกาสัพพัทธโสทิงคาชันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ เอตาปิพุทธชยมังคลอาถคาโท โยวาจโนทินาทิเนสารเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตทวานิโมขังสุขังอธิคมัยยนโรสปัญโย
ทีนี้หลวงพ่อจะสวดทุกตัวเลยนะเจอกันสวดนะ เอตาปิพุทธ
ชยมังคลอา
ถคาถาโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวานเนก
วิวิ
ธานิจุปันตวานิโมขังสุขังอธิคมัยยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปุเรต
วา
ปารมี สัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัช
เชนะ
โหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสังขยานังนันทิวัฒ
โนเอวัง
ตวังวิจโยโหหิจยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโก
คะ
เรอภิเสเกสาปพุทธานังอาคาปันโตปโมทติสุนัข
ตัง
สุมังคลังสุปาภาตังสุมุทิตังสุปโนสุมุโหโตจะสุยินทังธรรมจาริสุปทากินัง
กาย
ยกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัม
มังป
นิทิเตปทากินาปทากินานิกันตวานรพันตเต ปราคิเนสัพเพพุทธาปราปัตตาปัจเจกานันจะยัง
พลัง
อรหันตานันจะเตเชนะรักังพันธามิสามา
โส
อายุวันตโกธนวันตโกสิริวันตโกยสวันตโกภรวัน
วัน
นวัน
ตโก
สุขวันตโกโหตุสัมปทาทุมโรคพยาเวลาโสกาสาตุจุปันทวาเน
กา
อันตรายาปิวินาสันตุเตชะสาจยสิทธิธนังธาพังสน
ที
ภะกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุธิจยาสวาสตวัน
สา
จะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตชยสิทธิตนังดาพังสน
ทีภคยังสุ
ขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุธิจยาสวาสตวันสาจะอายุจะชีวสิท
ธิ
ภวันตุเต อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาป
จาย
โนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอา วัณโณ สุขัง พลังสุนัขขัตตังสุมังคลังสุปาหา
ตัง
สุทิตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยินทังพรหมจาริสุปทา
ขินัง
กายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินัง
มโน
กัมมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกันตวานรพันตเต ปนาขิเนสัพเพบุทธาบาลปัตตาปัจเจกานันจะยัง
พลัง
อรหันทานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพะ
โส
สัตตาหะ
กรณียังกิจจังเมอัตถิ ตัสมามยาคันตพังอิมัสมิงสัตตาหะพันตเล นิวัติสามิ ทุติยัมปิสัตตาหะกรณียังกิจจังเมอัตถิตัสมามยาคันตพัง อิมัสมิงสัตตาหะพันตเร นิวัตติสามิตติยัมปิสัตตาหะกรณียังกิจจังเมอัตถิตัสมามยาคันตพังอิมัสมิงสัตตาหะพันตเร นิวัตติสามิ
สังฆัมพันเต
ปวาเรมิทิเถนวาสุเตนวา ปาริสังกายวา วะทันตุมัง อายสมันโตอนุกัมปังอุปาทายะ ปัสสันโตปฏิกริสามิ ทุติยัมปิพันเตสังฆังปวาเรมิทิเถนวาสุเตนวา ปริสังกายวา วะทันตุมัง อายสมันโตอนุกัมปังอุปาทายะ ปัสสันโตปฏิกริสามิตติยัมปิพันเตสังฆังปวาเรมิ ทิเถนวาสุเตนวา ปริสังกายวา วะทันตุมัง อายสมันโตอนุกัมปังอุปาทายะ ปัสสันโตปฏิกริสามิ
ยังบทต่อไปจะย่อแล้วทีนี้ นะโมก็ตัดออก สังเคปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโน
พันเต
อาจาริเยปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโน
พันเต
มาตาปิตเลปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโน
พันเต
อายสมันเตปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโน
พันเต
ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี ยถาปัจจยังป
วัตมานังธาตุมัตตเมเวตังยาทิทังจีวรัง
สาธุปะปุญชโกจะปุคโลธาตุมัตตโกนิสโตนิชิโวสุญโย
สัพพานิปนาอิมานิจีวรานิอชิกุชนิยานิ อิมังโพธิกายังปัตตวาอธิวิยาชิกุชนิยานิชายันติ
ยถาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตเมเวตังยาทิทัง
ปิณฑปาโต
ธาตุปะปุญชโกจะปุคโลธาตุมัตตโกนิสโตนิชิโวสุญโย
สัพโพปนายังปิณฑปาโตอชิกุชนิโย
อิมังโพธิกายังปัตตวาอธิวิยาชิกุชนิโย
ชายติ
ยถาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตเมเวตังยาทิทังเสนาสนังธาตุปะปุญชโกจะปุคโลธาตุมัตตโกนิสโตนิชิโวสุญโย
สัพพานิ
ปนาอิมานิเสนาสนานิอชิกุชนิยานิ อิมังโพธิกายังปัตตวาอธิวิยาชิกุชนิยา
นิชายันติ
ยะถาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตเมเวตังยาทิทัง
คิลานะปัจจ
ยเภสัชชาปริ
คาโร
ตาทุปะปุญชโกจะปุคโลธาตุมัตตโกนิสโตนิชิโวสุญโย
สัพโพป
นายังคิลานะปัจจยเภสัชชาปริคาโรอชิกุชนิโย อิมังโพธิกายังปัตตวาอติวิยาชิกุชนิโย
ชายติ
ปฏิสังขายโยนิโสจีวรังปฏิเสวามิยาวะเทวาสีตาสาปฏิฆาตายาอุณหาสาปฏิฆาตายาทังสามกาสาวตาตปาสิริงสัพพสัมปัสสานังปฏิฆาตายายาวะเทวาหิริโกปินาปฏิชาธนาทังปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิเนวะทวายานามัตายานามัตนายานาวิภูสนายายาวะเทวาอิมาสกายสติติยายาปนายาวิหิงสุปารติยาพรหมจริยานุปหายาอิติปุรานัญจเวทนังปฏิหังคามินาวันจเวทนังนาอุปาเทสามิยาตราจะเมภวิสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโรจานิปฏิสังขายโยนิโสเสนาสนังปฏิเสวามิยาวะเทวาสีตัสสะปฏิฆาตายาอุณหัสสะปฏิฆาตายาตังสมกาสาวตาตปาสิริงสัพพสัมปัสสานังปฏิฆาตายายาวะเทวาอุตุปริสยาวิโนทนังปฏิสันลานารามาทังปฏิสังขายโยนิโสหิลานะปัจจยเพสัชชาปริคารังปฏิเสวามิยาวะเทวาอุปันนานังเวยาปาติกานังเวทนานังปฏิฆาตายาอัพยาปัชชาปรมาตายาติ มินา ยกัมเมนะอุปัจจายา
กุลุตตราอาจาริโยปการาจามาตาปิตาจยาตกาสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจาพมมาราจะอินตาจาโรกปาราจะเทวตายโมมิตามนุสสาจามัสตาเวริกาปิจาสัพเพสัตตาสุขีหนตุปุญญานิปกตานิเมสุขังจปินิทังเทนตุขิปังปาเปทาโวมะตังอิมินาปุญญกัมเมนะอิมินาอุทิเสนาจา สุดาเพเจวะทันหุปาทานาเชทนังเยสันตาเนหินาธัมมายาวานิพานาโตมะมังนาสันตุสัพพทาเยวายตาชาโตภเวภเวอุชุจิตังสติปัญญาสันเลโขวิริยัมหินามาลาลพันตุโนกาสังกาตุญจาวิริเยสุเมพุทธาธิปาวะโรนาโทธัมโมนาโทวารุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโลกาสังลพันตุมาทัสสะปุญญานุภาเวนะมาโลกาสังลพันตุมา